ช่วงนั้นกักตัวพอดี
จอจี้มาก
ใจค่ะยินดีด้วยค่ะยินดียินดี
ไม่แต่ผมว่าดูไม่เป็นนะไม่รู้แปลว่าอะไร
ของขวัญจะให้ อ๋อคุณพ่อร้องไห้แล้ว วันนี้วันที่สี่พฤษภานะคะ คือวันนี้จริงๆต้องกำหนดประจำเดือนมาเป็นวันแรก แต่คือด้วยความที่เดือนนี้เราตั้งใจจะปั๊มเบบีกันมาก ก็เลยเอาที่ตรวจครรภ์มาตรวจดูซิ สรุปว่ามันขึ้นเป็นสองขีดจางๆค่ะ เพราะฮอร์โมนมันยังอ่อนอยู่เนาะ จริงปะเนี่ย ลองตรวจหลายอันเลยหลายยี่ห้อเลยเพื่อความแบบชัวร์แต่คือเขาบอกว่าต่อให้ขึ้นจางอะคือยังไงมันก็ นาย คือตอนนี้ปรินกำลังออกมาจากที่ทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอากล่องเซอร์ไพรส์เขาแล้วดูกันว่าคุณพ่อมือใหม่จะเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นน่ะ ของขวัญจะให้
ท้องเหรอ
ใช่ อ๋อคุณพ่อร้องไห้แล้ว อ๋อ ร้องไห้เหรอ ร้องไห้เลย ดีใจไหมคะ
ดีใจสิ
เป็นคุณพ่อแล้วนะ ว้าว ท่านนี้ดีใจไหมเนี่ย เด้อ
ให้อย่างเป้าเหรอ
เปิดเดียว
ท้องแล้วเหรอ เราบอกแล้วว่าท้องแล้ว
ดีใจไหม
ดีใจค่ะยินดีด้วยค่ะยินดียินดี อะไรเนี่ย เจ๊นั่งเลยเจ๊นั่ง
ยังไม่พอ โอ้ยพี่โอ อันนี้ ไม่จะผมว่าดูไม่เป็นนะไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันแต่คงแปลว่าท้องแหละ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
นี่ ทันใจไหม นี่มีหลายอันเลย
เออ นี่กะนี่กับเป็นลูกพ่อ
เออ
พ่อจะดี
อืมอืม
นะเออ
เป็นไงค่ะดีไหมคะ
ดีมากดีมากลูก
เอาพ่อกับแม่อย่าเพิ่งบอกใครนะถือเคล็ดเนาะ
ดีใจก็
ดีใจดีใจดูแลจริงนะลูกนะ
อืม
ค่ะ
ห้ามยกของหนักนะลูกนะแต่ตัวเองพักผ่อนให้เยอะลูกดีใจจังเลยดีใจจังเลยดีใจจังเลย
ค่ะ
<laughs>
Good night
Good night ค่ะพ่อ
ครับฝันดีครับ
บ๊ายบาย ทุกเช้าก็หลังจากรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์นะคะก็ตื่นมาก็จะทำ เหมือนเดิมคือการตรวจปัสสาวะ <laughs> นี่ เห็นไหม เหมือนเป็นคนบ้าเห่อเล็กน้อย อาการก็ไม่มีอะไรมากค่ะไม่มีอะไรเลย ไม่มีไอสิ่งที่เขาเรียกว่าแพ้ใดๆบนโลกนี้มีแต่เนี่ย หน้าบวม รู้สึกว่าหน้าบวม
A few moments later.
ก็เดินทางมาถึงวีคที่สิบ
สิบ
สิบแล้วเนาะ
สิบใช่ไหม
<laughs> สิบแล้ว ไม่ได้อัดคลิปเลยเพราะว่า เพราะไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อัด <laughs> รู้สึกยังไงบ้างใช่อยู่บ้านอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็
อยู่บ้านเฉย
ไม่ได้มีอาการแพ้ หรือเวียนหัวอะไรเลยนะที่ไม่ได้อัดไม่มีอาการแพ้หรือเวียนหัวแต่แค่แบบอยู่บ้านเฉยๆ
ๆอืม อืม
<laughs> ก็เดี๋ยวเราอ่ะคือเราไปอัลตราซาวด์มารอบหนึ่งแล้วแหละแล้วก็ไม่ได้ถ่ายลืมถ่ายเพราะว่าตอนนั้นมัวแต่ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยเราอัลตราซาวด์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยคิดว่าเดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยเราจะไปอัลตราซาวด์อีกแล้วก็จะถ่ายเก็บไว้ดูกันคุณหมอของตัวเล็กนี่คุณพ่อก็คือคุณพ่อของติ๊ก
อืม
<laughs> งงไหม
คุณพ่อ
คือพ่อติ๊กเป็นหมอนั่นแหละ โอเคก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่าตัวเล็กจะเป็นยังไงบ้าง
วันวันนั้นเราว่าได้เท่าไหร่เจ็ดวิ
เก้าวิ
ฮะ
เก้าวิ
คราวที่แล้วเนี่ยเหรอ
อ่า
อ๋อไม่คราวที่แล้วเจ็ดวิหรือเก้าวิ
ใช่ครับที่เราเจ็บ
ใช่ไหม
เมื่อกี้หัวใจกระพริบกระพริบ
ใช่ใช่มีหัวใจเต้น
อ๋อนี่ มีเสียงด้วยเหรอ
คือหัวใจเต้นปกติ
หัวใจเต้นโอเคครับ เต้นเร็วดีเพราะว่าเด็กเล็กมันจะต้องเต้นเร็ว ดีเลย
คุณพ่อค่ะนี่คุณพ่อ วันนี้ติ๊กจะมาพูดถึงวิธีของติ๊กที่ติ๊กใช้แล้วได้ผลการปั๊ม baby จะมาเล่าให้สู่กันฟังเป็น memory ของติ๊กแล้วก็ให้ลูกได้ดูด้วยติ๊กจะบอกก่อนเลยว่าติ๊กทำวิธีธรรมชาติเนาะก็ติ๊กใช้วิธีการนับวันไข่ตกคือติ๊กแต่งงานมาได้สองปีแล้วค่ะแล้วก็ลองผิดลองถูกกันมาก็เยอะแต่ว่าคือเพิ่งมาจริงๆจังๆเนี่ยก็คือปีหลังว่าเราแบบตั้งใจจะมี baby แล้วนะด้วยอายุติ๊กก็เยอะแล้วคือพอสามห้าแล้วอะโอกาสมีบุตรยากมันก็จะมากขึ้นเนาะก็คืออะเข้าเรื่องกันเลยติ๊กเนี่ยจะใช้การนับวันติ๊กเคยใช้นับผ่านแอปโทรศัพท์เนี่ยสำหรับติ๊กเนี่ยมันไม่ได้ผลเพราะว่าการตกไข่ของเราเนี่ยมันไม่ได้ตรงตามแอปเสมอไปติ๊กก็เลยมาใช้แบบอันนี้ เป็นแบบ ovulation test นะคะเขาเรียกว่าแผ่นตรวจไข่ตกบางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าเคยใช้ยังไงติ๊กจะจดเป็นสมุดอย่างนี้เลยนะตามล่าไข่ตกของติ๊กนะวันไหนที่ขีดเข้มกว่า control เนี่ยก็คือวันนั้นก็คือโครมครามได้เลย เราจะเริ่มตรวจกันตอนไหนดีกว่าก็คือสมมุติว่าประจำเดือนมาวันที่ห้าหลังจากวันที่ห้าเนี่ยเรานับไปเลยค่ะสิบวันเริ่มตรวจจริงๆไข่จะตกประมาณสิบสี่วันหลังจากประจำเดือนมาบางคนเขาก็อาจจะตกเร็วบางคนตกช้าบางคนก็อาจจะยี่สิบวันแต่ของติ๊กเนี่ยนับไปเลยสิบวันพอสิบวันปุ๊บติ๊กจะเริ่มใช้แผ่นนี้ตรวจจริงๆมันมีเป็นแบบดิจิตอลเลยนะก็นั่นแหละค่ะไปหาซื้อกันได้นะคะใน Shopee ราคาประมาณสิบบาทก็เดือนหนึ่งซื้อมาตุนๆไว้เลยก็ได้ค่ะพอตรวจเสร็จปุ๊บติ๊กก็จะบันทึกไว้อย่างนี้เมื่อไหร่ที่ขีดเข้มกว่า control ปุ๊บก็คือโครมครามได้เลยหรือว่าบางคนเขาอาจจะอาศัยว่าเออมีเพศสัมพันธ์ทุกวันจะทำให้แบบติดง่ายแต่สำหรับติ๊กอะติ๊กเลือกที่จะมีเพศสัมพันธ์ในช่วงอาทิตย์ที่ไข่ตกเท่านั้นก็คือวันเว้นวันเดือนล่าสุดที่ผ่านมาก็คือสำเร็จคือในทุกเดือนเนี่ยติ๊กจะมีที่ตรวจครรภ์เนี่ยเยอะมากอันนี้คืออันแรก ที่ใช้ตรวจและอันนี้ก็คืออันต่อๆไปที่ตามมา โอเวอร์ไหม ก็หันไปเห็นที่ตรวจก็คือตกใจมาก ติ๊กก็ตรวจแล้วติ๊กก็จะแบบไปทำโน่นทำนี่ของติ๊กไม่สนใจคือหันมาตรวจก็เออขีดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยมันคือมันสองขีด ก็คือยืนตุ้มๆต่อมๆในห้องน้ำแต่ก็คืออ่ะฉันไม่เชื่อเธอหรอกฉันก็เลยหยิบอีกอันหนึ่งมาตรวจคืออันนี้ก็เลยเอ้ยอันนี้ชัดขึ้นมาอีก เอ๊ะฉันไม่เชื่อเธอหรอกยังฉันไม่เชื่อเธอหรอกอีกนะก็เลยหยิบอีกอันหนึ่งมาตรวจชัดไหมชัดนะก็เลยคิดว่าใช่แล้วแหละใช่แล้วแหละยังไงก็ใช่แล้วแหละก็เลยแอบกรี๊ดในบ้านอะกระโดดโลดเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นึกว่าเอ้ยอย่ากระโดดกระโดดไม่ได้ฉันท้องอ่อนๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่รู้ว่าตัวเองท้องเหรอ ดีใจแอบคิดไว้แล้วว่าเดือนนี้ฉันต้องท้องแน่เลยเพราะว่ามันเป็นช่วงอาทิตย์ที่กลับมาจากเชียงใหม่แล้วก็กักตัวสิบสี่วันกับสามีก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเออปั๊มลูกกันดีกว่านั่นแหละค่ะพอมีก็คือ ปลื้มปริ่มคือตอนแรกยังแบบยังน้ำตาไม่ไหลนะยังไม่เหมือนแม่ๆคนอื่นที่เขาน้ำตาไหลกันแต่ก็คือไปน้ำตาไหลเอาวันที่เห็น ลูกครั้งแรกตอนเห็นหัวใจ ก็อะไรประมาณนี้ก็ นี่คือเป็นทริคของติ๊กที่ติ๊กอยากจะบันทึกไว้โอ้แมวร้อง <laughs> ก็แล้วเดี๋ยวจะบันทึกต่อๆไปเรื่อยๆว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ห้าสี่สามสองเอาละค่ะวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาละค่ะสวัสดีค่ะ เอาวันนี้เรากำลังจะไปอัลตราซาวด์กันรอบที่สามหรือสี่สามหรือสี่เอาเป็นว่าอัลตราซาวด์ในช่วงตั้งครรภ์สิบสอง
อัลตราซาวด์ สาม
week หรือเข้าเดือนที่สามแล้วนั่นเองนะคะแต่เดี๋ยวก่อนไปอัลตราซาวด์เนี่ยคราวที่แล้วที่ติ๊กพูดถึง trick การแบบปั๊ม baby ใช่ไหมแต่รอบนี้ขอพูดถึงเรื่องการเตรียมตัวก่อนที่จะตั้งครรภ์ว่าติ๊กทานอะไรบ้างติ๊กมีสูตรยังไม่สูตรหรอกเออติ๊กทานอะไรบ้างนั่นแหละ
สูตร
สูตร
มีสูตรเหรอ
อ่ะหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญสำหรับติ๊กเลยหรือว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ทั่วไปควรจะเตรียมตัวไว้เลยก็คือทานโฟเลตหรือ folic acid นะคะสำหรับใครคุณแม่ท่านไหนที่อยากเออเดือนนี้เราคืออยากมีน้องเดือนนี้ให้เตรียมตัวทานไว้เลยเพราะว่าในช่วงปฏิสนธิยี่สิบแปดวันเนี่ย คือโฟเลตเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องป้องกันความพิการที่เกิดจากการปิดกะโหลกของศีรษะและประสาทไขสันหลังป้องกันแบบให้สมบูรณ์นะคะก็คือป้องกันความผิดปกติสมองของน้องนั่นเองค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ติ๊กทานก็คือ clomiphene citrate อันนี้ออกเสียงยากนิดนึงแต่ก็คือเขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่ายากระตุ้นไข่ตกนะคะก็คือยาตัวนี้เนี่ยจะทานใน เริ่มวันที่สองถึงห้าของรอบเดือนนะคะก็จะทานติดต่อกันห้าวันก็จะช่วยให้ไข่แบบตกมากขึ้นอย่างอ่ะปกติคนเราก็จะตกแบบหนึ่งฟองสองฟองก็อาจจะแบบสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย
แบบที่บางคนเขาจะมีแฝดเพราะว่าทานกระตุ้น
ใช่ใช่อ่ะแล้วตัวเนี้ยเอาจริงๆนะคุณหมอบอกว่ามันก็จะแบบบางทีไข่มันตกพร้อมกันแล้วคือมันปฏิสนธิพร้อมกันสองใบเนี้ยก็จะอาจเกิดแฝดได้แต่เสียดายของเราไม่ไม่ไม่พร้อมกันเนาะ
อาจจะอาจจะแยกไข่ได้ไม่ทันนะ
แต่ก็คือติ๊กอะทานพ่อให้ทานยาตัวเนี้ยติดกันสองเดือนติดติดเลยค่ะแต่จริงๆอะปล่อยมาเป็นปีแล้วแต่ว่าในช่วงหนึ่งปีเนี่ยไม่ได้ทานสองตัวนี้แต่พอเรามาทานสองตัวนี้ก็เออติดง่ายขึ้นอาจจะเพราะไข่ตกมากขึ้นแต่ส่วนโฟเลตเนี่ยติ๊กอาจจะทานแบบล่วงหน้าเป็นปีเลยบางคนเขาก็จะสามเดือนแต่ของติ๊กเนี่ยคือติ๊กตั้งใจจะตั้งครรภ์มาปีนึงแล้วติ๊กก็เลยทานล่วงหน้าหนึ่งปีเลยซึ่งไม่มีผลเสียใดๆนะคะโฟเลตเนี่ยจะเป็นเม็ดสีเหลืองๆเล็กๆเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ที่ทานก็จะมีไข่ไข่เนี่ยคือที่ทานทุกวันอยู่แล้วไข่ต้มไข่เจียวไข่ดาวอะไรก็ได้ที่เป็นไข่คือทานทุกวันอยู่แล้วพวกนี้จะดีสำหรับรังไข่ของเรานะคะแล้วก็นมอัลมอนด์นมอัลมอนด์นี่ก็สำคัญนมอัลมอนด์พวกถั่วอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ลดของหวานของหวานก็ดีลดน้ำตาลแต่ว่าถามว่าตัวโดยส่วนตัวทำได้ไหมก็ไม่ได้แต่อ่านมาว่าเขาบอกว่ามันจะช่วยให้ติดไวขึ้นอะไรอย่างนั้น
ครับ อืม โอ้โห โอ้โห สั่งโดนัทกินทุกเย็น
ผู้ชายผู้ชายก็คือการเตรียมตัวของปินนะคะก็จะมีทำอะไรบ้างคะ
อ่าออกกำลังกายทุกเย็นก็
<laughs> จอจี้มากจอจี้ไม่จริงเลยจริงๆของปินเนี่ยคือเตรียมตัวเลยไปตรวจอสุจิก่อน
อืม
ใช่
คือตรวจว่าว่ามันเป็นปัญหาที่เราหรือเปล่าที่ตัวอสุจิไม่แข็งแรง
ใช่
คือผลสรุปปริ้นไปตรวจมาครับก็คือแข็งแรงกว่าปกติโดยปกติเขาจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ตัวอสุจินะแปดสิบถึงร้อยยี่สิบล้านตัวนะแต่ของปริ้นเกินครับ น้ำดี <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ แล้วก็ ตัว ความเร็วก็อยู่ในเกณฑ์ปกติครับสามารถสืบพันธุ์ได้ครับ
ก็นั่นแหละค่ะหลักสำคัญเลยก็คือตรวจสุขภาพทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะคะว่าแบบเราพร้อมที่จะมีลูกด้วยวิธีธรรมชาติได้ไหมถ้าเกิดเรามีไม่ได้เหมือนท่อรังไข่เราตันหรืออสุจิวิ่งช้าอสุจิมีน้อยอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นทางแพทย์เนาะให้หมอช่วยอ๋ออีกอย่างหนึ่งของปรินก่อนตั้งครรภ์ก็คืองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะงด
อืม ช่วงนั้นกักตัวพอดี
ใช่แล้วก็กักตัวพอดีด้วยนะแม่
อืมเพิ่งกลับจากเชียงใหม่ช่วงสงกรานต์
กักตัวเป็นเหตุสังเกตได้
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ถึงคลินิกกันแล้วนะคะคุณหมอพิชาติค่ะอ้าวคุณหมอ เดี๋ยวไปดูเบบีกัน นี่นิ่งจะดึง พ่อ
ชั่งน้ำหนักยังจ๊ะ
กำลังตรวจวัดความดัน
อันนี้แถวๆหน้าอันนี้แถว
โอ้ยดิ้นแล้ว
อืม
พี่ติ๊กรู้สึกป่ะเนี่ย
เฮ้ยขยับด้วย
โอ้ยอยู่ไม่นิ่งเลยลูก
เด็กๆในช่วงท้องอ่อนๆสัดส่วนเขาจะไม่เหมือนกับเด็กโต
อืม
ก็คือว่าสัดส่วนก็จะเป็น ศีรษะอาจจะมีขนาดใหญ่ ถ้าถ้าโตไปเรื่อยๆส่วนอื่นก็จะ catch up ตัวใหญ่ขึ้น
นี่เขาหมุนไปหมุนมาเหรอมาดู
ไปโดนเขาไงเขาก็เลยกระเด้งไปกระเด้งมา
อาจจะอาจจะเป็นช่วงที่ น้องเขาตื่นด้วย
อืม
เห็นหัวชัดแล้ว
ก็มี ตอนนี้
เป็นผู้ชายเหรอพ่อ
น่าจะผู้ชายตรงนี้
น่าจะผู้ชาย
ตรงนี้ตรงนี้ขาว
ไอ้
ไหนอะพ่อ
ๆที่ขาวๆเนี่ย แต่ว่ามันยังไม่ชัดมันไม่แหลมไงขาวจริงแต่มันไม่แหลม
อืม
โอเค
อีกสองสัปดาห์เดี๋ยวที่เรามาเจาะ
เดี๋ยวอีกสองสัปดาห์มาดูกันว่า
ว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
อันนี้ Dry f e r d i n เป็นยาบำรุงที่มีโฟลิกรวมอยู่ในตัวนะคะก็อีกตัวที่พ่อกำลังจัดก็คือยาบำรุงเลือดอันนี้ก็คือผสมวิตามินซีและอี ช่วยเรื่องกระชับรูขุมขน
แม่ตั้งครรภ์ใช้ได้ไหมครับ
คุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้กู้หน้าพังให้คุณแม่ตั้งครรภ์ได้ดีมาก ขอบคุณค่ะคุณหมอ
สองสัปดาห์เรามาเจาะเลือด
อีกสองสัปดาห์เราจะมาเจาะเลือดกันนะคะเฮ้ยอันนี้หมอไม่เกี่ยว